ของน้ำโอนต่อได้นะ ถ่ายแล้ว ถ่ายรวม
ยายเรายายเรียกยายไปถ่าย
ถ่ายรวมก่อนนะ
ถ่ายรวม
เอาถ่ายด้วยถ่ายกับยายสองคนก่อน เอาแบบว่า
ยายกับยายกับ
เดียวเดียวคนละคนไหม ถ่ายแล้ว ถ่ายหมดแล้วเหรอ
ถ่ายหมดแล้วยายกับพี่สาวไง
แม่กับยาย
ยาย
ยาย
ยายยายที่กินอะไรตรงนี้
อ้าว
ไปมือเย็น
ใหญ่ใจใหญ่ใจมั้ง ว้ารับปริญญาแล้วเว้ย รับปริญญาแล้ว
ยายอีกแล้ว
รับปริญญาแล้ว
ตรงนี้นะครับ
มองกล้องมองกล้องยิ้มยิ้มยิ้มนู่นนู่นเลขลงเลขลง
1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3
ที่ยายมองกล้องไหม
1 2
ยายยิ้มเนี่ยยายยิ้มแง้ว <laughs> อยู่ล่อจังอะไรนะอยู่ล่อจังนะ
พี่เราพาอยู่ไปเลย ญาติญาติไปถ่ายเร็ว ญาติญาติไปถ่ายเร็ว ครบแล้วครบทีมแล้วไปถ่ายเร็ว
เออกอบทีมกับใต้รักรบรบทีมครับ
เอาครบทีมแล้วถ่ายเร็ว
ทีนี้
ไปทีมกับทีมด้วย